สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า One Piece Dream Pointer นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือ One Piece ลิขสิทธิ์แท้ที่เปิดให้บริการใหม่แล้วก็ตอนนี้หลายคนติดในส่วนของการสมัครเข้าเกมหรืออะไรแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการในคลิปด้วยกันสองหรือสามวิธีนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าสอนได้กี่วิธีนะครับนะมันมีหลายค่ายนะสำหรับเกม One Piece นะครับเหมือนตัว One Piece Fighting Path นะครับก็มีหลายค่ายหรือหลายเซิร์ฟหรืออะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวลองไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับไปดูกัน ทีนี้นะครับเราเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยนะครับให้กดลิงก์ใต้คลิปมาก่อนนะครับจะมาหน้าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทีนี้ให้เราเลื่อนด้านล่างนะครับมันจะมีอยู่สองค่ายนะค่าย M กับค่าย B นะ M กับ B นะครับจะเข้าง่ายส่วนด้านบนนะจะเข้ายาก มากนะครับนะ ส่วน iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจเลยนะครับไม่มีเครื่อง test ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว แนะนำค่าย M ก่อนนะครับใครที่เคยสมัคร One Piece Fighting Path นะครับโดยค่าย เอ็ม ไอ นะครับเอามาใช้ได้เลยนะใช้ดีเดียวกันนะครับยืนยันครั้งเดียวเนาะให้กดไป นะครับประมาณนี้ อ่าทีนี้นะครับแล้วก็มันจะมีปุ่มทำการดาวน์โหลดเกมนะครับ อ่าให้ทำการดาวน์โหลดให้เสร็จสิ้นนะครับตัวนี้นะรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะมีไฟล์ให้ดาวน์โหลดนะนี่ครับกดดาวน์โหลดใครที่ยังไม่อนุญาตก็อย่าลืมกดอนุญาตด้วยนะหลังจากโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมทำการติดตั้งให้เรียบร้อยเนาะวิธีการติดตั้งก็ไม่ได้ยากนะครับกดที่ เอ พี เค ที่เราดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นเราทำการเปิดเกม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าเข้าเกมนะครับแต่ว่าเราจะยังไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับมันจะมีให้เล่นในช่วงแรกครับมันจะเป็นตัว cutscene แล้วก็เป็น patch ของตัวเกมอะไรแบบนี้นะครับที่ให้เราเข้าแบบ เข้ามาเล่นเนาะเดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งนะครับนี่รอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่รู้ว่าใน Emulator ตอนนี้จะมีปัญหาหรือเปล่านะเพราะว่าในโทรศัพท์ผมเข้าได้ปกติอยู่แล้วนะครับโอเคครับผมทีนี้อย่าลืมกดติ๊กถูกก่อนนะครับมันก็จะมาหน้าประมาณนี้นะครับนะก็จะเหมือนเดิมนะครับ เอ็ม ไอ เนาะ ก็จะมีวิธีการสมัครด้วยกันสองวิธีนั่นเองนะครับก็คือสมัครในส่วนของตัว เอ็ม ไอ เองนะครับหรือทำการสมัครในส่วนของตัวการล็อกอินด้วย Gmail อะไรแบบนี้นะครับถ้าให้แนะนำก็ล็อกอินด้วย Gmail ดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการสมัครกันครับเบอร์ก็ได้เนาะ มันจะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าใครมี คิว คิว WeChat นะครับก็สามารถล็อกอินได้เลยนะใครไม่มีก็อันแรกเลยนะครับปุ่มสีส้มนะ ตรงนี้นะครับมันจะมีวิธีการสมัครอยู่ด้วยกันสองวิธีหลักๆนะวิธีแรกนะครับก็คือเราสมัครตรงนี้นะครับนะมันจะมีหน้าสมัครมาเนาะช่องแรกให้เราเลือกเอ่อ Thailand นะครับอันนี้ผมไกด์ให้นะ นี่ Thailand แล้วตรงนี้ก็ใส่อีเมลของแต่ละท่านนะครับอีเมลที่ท่านใช้จริงๆนะ นะสมมุติอันนี้เป็นตัวอย่างนะแล้วก็ตั้งรหัสผ่าน ที่ท่านจะใช้นะครับแล้วก็ทำการติ๊กถูกนะครับแล้วก็ทำการกด next แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะยืนยันตัวตนว่าเราใช้บอทหรือเปล่าเนี่ยครับหลังจากนั้นนะครับตัวนี้ครับตัวระบบจะส่งในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรโค้ดอะไรแบบนี้นะครับให้เราที่อีเมลนะครับแล้วก็เอาตัวเลขมากรอกอะไรแบบนี้นะครับแล้วกด submit นะอันนี้จะเป็นวิธีแรกนะครับประมาณนี้นะส่วนอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับผมจะจะแนะนำวิธีที่สองมากกว่าเนาะก็ให้เราเข้าระบบด้วยอีเมลของเราเนาะ อ่ะกดไปแบบนี้นะครับทีนี้ระบบก็จะให้ใส่ในอีเมลของเราใส่รหัสผ่านนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยครับหลังจากล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะมาหน้าตาประมาณนี้เนาะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแค่การล็อกอินนะครับ ไอ ดี กับตัวรหัสของแต่ละท่านเลยนะครับหลังจากนั้นให้เราเลือกประเทศนะครับตรงนี้เราจะเลือก Thailand เหมือนเดิมนะ แล้วก็ทำการติ๊กถูกตัวนี้นะครับแล้วก็กดสร้างบัญชีเลยหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการกดยอมรับเนาะและกดลิงก์นะครับทีนี้จะมีปุ่มขึ้นมานะครับให้กดปุ่มสีฟ้าได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะมันก็จะมีช่องให้เรากรอกนะครับสีเหลืองสีส้มสีนี้แหละนะครับที่ขึ้นมานะกดไปเลยนะครับหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าไม่ได้ก็แนะนำให้เปลี่ยนข้อมูลนะครับทีนี้นะครับมาดูวิธีการสมัครของอีกค่ายหนึ่งนะครับนะ ก็ถ้า เอ็ม ไอ ไม่ได้เรามาดูอีกค่ายหนึ่งนะครับนะก็คือจะเป็นค่าย B นะครับให้กดตรงนี้เนาะ เว็บสมัคร ไอ ดี นะครับกดตรงสีฟ้านะครับมันจะเด้งมาหน้าตาประมาณนี้ถ้างงนะครับให้ใช้ Translate ด้วยนะครับจะได้ช่วยได้นะเช่นถ้าสมมติว่าเราไม่มีบัญชีนะครับให้เรากดตรงนี้เนาะ ลงทะเบียนนะครับประมาณนี้ให้เราปิดไปด้วยมันจะบั๊กนะครับถ้ารู้แล้วว่าช่องสมัครคือไหนก็ปิดไปก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบั๊กนะครับบั๊กต่อมานะครับให้ทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับช่องแรกเนี่ยเป็นหกสิบหกเนาะหาดูนะครับชื่อประมาณนี้นะครับอยู่ล่างๆหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการใส่เบอร์โทรศัพท์ของแต่ละท่านนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากหาหกสิบหกเจอแล้วนะ ทีนี้นะครับเราก็ใส่ในส่วนของตัวเบอร์ของแต่ละท่านไปนะครับเช่นยกตัวอย่างสมมติว่าเบอร์ผมเป็นประมาณนี้ก็ให้เราทำการลบศูนย์ออกนะครับ อ่าไม่ต้องใส่ศูนย์นะใส่ครบเก้าตัวสิบตัวอะไรก็ว่าไปนะครับนะแล้วก็กดปุ่มยืนยันตรงนี้นะครับด้านขวาเนาะพอกดเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้อันนี้คืออะไรเป็นเป็นการยืนยันว่าเราใช่คนหรือเปล่านะครับไม่ใช่บอทนะให้ดูตามตัวอักษรข้างบนถ้ามันเยอะไป refresh ได้นะครับเหลือสองตัวนะก็เป็นแบบนี้ อ่ะ มันถูกแบบสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็น บวกหกสิบหกนะครับนี่ครับเลือกเป็นบวกหกสิบหกแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับให้ใส่ในส่วนของตัวเบอร์ของแต่ละท่านนั่นเองคุณผู้ชมครับเบอร์ของแต่ละท่านเลยนะให้ตัดศูนย์ตัวหน้าออกหลังจากนั้นนะครับให้กดตรงนี้นะครับ ให้กดยืนยันทางด้านขวาตรงนี้นะครับมันจะขึ้นตัวยืนยันมาแบบนี้นะครับตัวนี้แค่เรียงตัวอักษรให้ถูกสามตัวเนาะสามตัวนะครับผมก็อันนี้หนึ่ง สอง สามแล้วก็กดยืนยันนะครับแล้วทีนี้นะครับจะมีในส่วนของตัว เอส เอ็ม เอส ไปที่โทรศัพท์ของแต่ละท่านนะครับจะเป็นพวกรหัสยืนยันของทางค่ายนั่นเองเมื่อเราได้มาแล้วนะครับเราก็เอามากรอกแบบนี้แล้วกดปุ่มสีฟ้าเลยหลังจากสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆก็สามารถเอาตั้งรหัสตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่อยากตั้งรหัสตรงนี้นะครับให้เรามาที่โปรไฟล์นะครับเผื่อหาไม่เจอเนาะแล้วก็มาที่รูปคนตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ ตรงนี้จริงๆอ่ะถ้างงนะครับแนะนำให้กดแปลภาษาแปลเป็นไทยก็ได้แปลเป็นอังกฤษก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มาตรงความปลอดภัยตรงนี้เนี่ยเนี่ยด้านซ้ายตรงนี้นะครับมันเป็นภาษาจีนนะครับคือหน้าเดียวกับเมื่อกี้แหละแล้วก็กดแปลหน้านี้เลยนะครับ ก็จะมีพวกนี้นะครับผมนี่ตั้งรหัสผ่านให้เรามากดเปลี่ยนรหัสผ่านอ่าผมไม่แน่ใจว่าตัวเบอร์เนี้ยผมเคยสมัครไปแล้ว มันก็อาจจะขึ้นเปลี่ยนรหัสผ่านบางคนนะครับมันจะมีตั้งรหัสผ่านอยู่ด้านบนตรงนี้อันนี้ก็เลือกตั้งรหัสผ่านด้านบนก็ได้นะแต่ของผมมันขึ้นให้ตั้งรหัสผ่านเป็นเปลี่ยนรหัสผ่านตรงด้านล่าง ให้กดตัวนี้เหมือนเดิมนะครับจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่เบอร์โทรศัพท์ของแต่ละท่านนั่นเอง แล้วก็เอามากรอกให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็กดขั้นตอนถัดไปนะครับแล้วทีนี้นะครับเราก็ ตั้งรหัสผ่านที่เราต้องการนั่นเองผู้ชมครับเราต้องการรหัสอะไรเราก็ ใส่ไปนะครับแล้วก็กดขั้นตอนถัดไปนะ ตรงนี้นะครับก็เลื่อนรูปมาแค่นั้นแหละให้ perfect นะครับ perfect เรียบร้อยนะครับก็ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเราเปลี่ยนรหัสผ่านในระบบเรียบร้อยแล้วเกมกันนะครับหลังจากสมัครเรียบร้อยแล้วเนาะให้เรากดปุ่มสีชมพูติ๊กถูกก่อนนะครับติ๊กถูกด้านซ้ายล่างเนาะกดปุ่มสีชมพูนะครับด้านบนนะครับจะเป็นเบอร์ที่เราใช้สมัครเมื่อกี้นะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นรหัสผ่านเนาะ ตรงตรงเบอร์ที่เราสมัครครับให้ตัดศูนย์ออกเนาะแล้วก็ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าได้เลย นี่เราก็จะเข้าได้หน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วที่นี้นะครับติดปัญหาเหมือนเดิมนะครับก็คืออ่าทุกเกมของค่ายจีนนะครับจะมีช่องปริศนาอยู่สองช่องเนาะช่องด้านบนก็เป็นชื่อนะครับช่องนะแล้วก็ด้านล่างนะครับเราก็ใส่เหมือนกันนะครับก็มาไหนมันก็ได้นะอย่างที่บอกไปนะครับสมัครผ่าน Emulator นะครับโอกาสผ่านค่อนข้างเยอะนะหลังจากนั้นนะครับกดปุ่มสีฟ้าได้เลยนี่ครับผ่านแล้วนี่หลังจากเข้าได้แล้วนะครับเราก็เข้าไปเล่นในเกมกันนะครับผมนะ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองผู้ชมครับคือเกมนี้มันสามารถเดินไปไหนมาไหนได้อิสระเลยนะครับพอ skip แล้วนะครับมันก็จะมีการต่อสู้นะเดี๋ยวเรามาต่อสู้กันนะครับว่าจะเป็นยังไง นะสำหรับการต่อสู้นะครับมีลูฟี่มาแบบนี้นะครับนี่มาแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ นี่ทีนี้นะครับมันก็จะมีเป็นการ์ดมานะครับไอ้การ์ดพวกนี้มันสามารถรวมจากอ่าหนึ่งใบหนึ่งอ่าเป็นสองใบขึ้นเป็นเลเวลถัดไปได้ที่แบบการ์ดอ่ารุนแรงขึ้นนะครับการ์ดที่มันเป็นการ์ด ตูมเข้าไปครับ ประมาณนี้นะก็เล่น gameplay ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าใครสนใจก็ลองทำตามวิธีที่แนะนำไปนะครับแต่มันจะยากนิดนึงนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ